สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
ได้ทั้งได้สองร้านเหรียญรวมที่นี่มีจากจุดนู้นด้วย
มียายาชา
ยาชา อันนี้เป็นน้ำ
คือใส่อย่างเงี้ยคือขับใส่เข้าไปในช่องปาก แก้ม
แล้วค่ะนานยัง
ทำมานานแล้วเป็นลูกน้องเขานานแล้วแต่เพิ่งมาทำเอง
จังหวัดอยุธยาและก็ ทางปคบนะครับทั้งกองสอง วันนี้ดำเนินการทั้งสิ้นนะครับสามจุดพร้อมกันในเขตของอยุธยา ก็มาสืบสวนทางทางรับแล้วก็มาดำเนินการ วันนี้เราดำเนินการได้ทั้งสามจุดนะครับ วันนี้ดำเนินการทั้งสิ้นนะครับสามจุดพร้อมกันในเขตของอยุธยา พื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับ เราได้มาดำเนินการที่จะตรวจจับแล้วก็